สวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนกับผมมื้อนี้ได้เดินทางมาหอดบ้านพ่อช่างคมนะพี่น้องที่มาตามแนวทางล่าพัฒนาของช่างคมกันต่อนะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเมื่อคืนนี่ก็บ่เข้ารถเลขมันมานํกันเลขวิน
น่าจะได้
อ๋อประหัดก็ไปนั่งอยู่ไก่เครียดให้เมียบ่
เนี่ย
ฮะไปนั่งอยู่ไก่แท้อ้าวหวัดดีน้องกระแพงอ้าวหวัดดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
นั่งรอ
นั่งรอสิ
เออ
เพียงใดแม่ได้บ่
มา
มารอบหนึ่งอะเด้
เมื่อคืนนี่
บ่เขา
บ่
มารอบหนึ่งเออพ่อมันกอกเขา
ต้องบ่ได้ซื้อ
บ่บ่ได้ซื้อบ่
อยู่
อ๋อ
เออก็เลยพากัน
ค่ะ
อันนี้รอบสองนี่นี่
ไปไปส่อมโทรศัพท์
โอ้เออรอเห็นจอดอยู่นี่เช้านี่
เออไปส่อมโทรศัพท์
เออแม่นมามามื้อเช้านี่มาแล้ว มารอบหนึง
เออ
พ่อเพิ่นก็ไปกอกเขาอยู่ตรงหน้าพุ่นเด้
ว่าสิพากันออกไปสว่างก็เลยออกมาหาพ่อพี่ก่อน
ซัก ซักเต้นไว้แม่นบ่ โอ้ยซักหุ่มไว้พุ่นที่ไม่หุ่มไกลๆพุ่นไปกอเขายังรถพี่รับพุ่นว่า ตุ้มวัยรุ่นมา ตักส่วนท่าส่วนโสกัน
แล้วแล้วเราบอกเอาขึ้นบ้านแล้วแล้ว
ยั่งครับเหลืออยู่ล้านหนึ่งว่าผมเลยก็หัดโทรมาผมเลยมา
โอ้ เดี๋ยวพากันไปส่อมโทรศัพท์พอดีมาจอดอยู่
เอาเหรียญล้านหนึ่งจังไดมาเจ้าของบอกของเจ้าของบอกคือขี้ลายแท้ มาอีกแล้ว
ผมเจ้าของล่ะครับ
โอ้ล่ะ
โหล
คนดัง
ย่างย่าง เออไม่อีกคณะหนึ่งแล้ว
กลับก่อนพี่
ที่ที่ไปสว่างบอก
จ้า
ไปสว่างแม่นไปธุระ
เออเออเดี๋ยวอัดคลิปแล้วไปแล้ว
อันนี้ไปสว่างไปสอมพ่อสักไว้เกีย
พ่อ พ่อกลับก่อนเด้อค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ค่ะแม่สวัสดีจ้าแม่กลับก่อนจ้า
ซื้อน้ำแซ่บๆมากิน
จักสียังสีเสียบกินยังก็ได้กินมาเลย
อย่าบอกด้วยว่าซื้อน้ำเปล่ามากิน
เออเสียบ
น้ำแซ่บๆแซ่บเบิด
ว่าบายเพิ่นละเสียง
เอาก่อนนะแม่
น่าจะแซ่บป่นกับปู
งามๆปานเจ๊แดงเนาะเนาะ เสียงหวานปานเจ๊แดงไว้นั่นเนาะ
ลูกไผ่กับยาคือกันตัว
เออ เปิดแล้วจ้ะ
เปิดเปิดไปบ่เป็นหยัง
คร
เอาพอสร้างหวัดดีครับผมเอาหวัดดีอีกรอบก็ได้
ับสวัสดีครับผม ครับสวัสดี
บัดดีอีกทีหนึ่ง
บ่เป็นหยังเออ
ครับผมเออ
นี่ล่ะ
ไอ
อันพี่น้องเฮาจังฮักจังแพงสวัสดิ์
ครับผม
บ่สวัสดีแต่ต้นไม้หั่นล่ะ
อืม
แม่นบ่พอสร้าง
ครับไอ เลข วิ่นคือแลนน้ำกันอีกแล้ว
เลขวินมันมานำกันห้ากับเจ็ดนั่นน่ะ
เออ
มันมันมาดูพร้อม
โอ้ยตายตาย เออ
เลขวินมาดูดิเลขวินมานำกันมาดูดิ
ครับ
ห้ากับเจ็ดน่ะ
ผมก็บ่ค่อยจับเด้บัด
ห้าหกเจ็ดเห็นบ่
อืม มาแล้วสัตว์เลย
ค่ะจัดไปเลยพ่อ
เอาลุยเลย
ครับผม
ลุยเลย บ่ต้องฟังเสียงเพราะว่ากอกเขายังบ่แล้วแม่นบ่
ครับ ครับ
เพราะว่ามารอบสองได้มื้อเช้านี่ก็มารอบหนึงว่ากอกเขาอยู่กลางท้องพุ่น
กลางทุ่งแล้วครับ
บาดนี้ยังอีกล้านหนึงอีก
ครับย่างล้านหนึ่ง
โอ้จะไปเฮ็ดหลายๆเฮ็ดแต่พอกินมันมี
ว้ายสิบสิบห้าไร่พุ่นแล้วครับ
ป้ามันลงทุนหลาย
บ่ว่าแล้ว
รถไถรถเกี่ยวน่ะ
โอ้ย สองสามหมื่นสี่หมื่นหมดผม
พวกน่ะสี่หมื่นบาทนี่ซื้อข้าวกินปีนึงมันพอสองหมื่นเด้อเนาะแม่เนาะเอา
อ่า อ่า อ่า
แม่นจ้ะ
อีหลี ปีนึงนี่เฮาซื้อเขาเขาสอบกินบ่หมดเพราะสองหมื่นเด้
นี่แล้วที่แรกผมว่าสิเกี่ยวเอาสิ
โอ้สิบห้าไร่มันสิเกี่ยวแล้วว่าผัวกับเมียน่ะ
ย่านบ่
เจ้าเอา
โอ้อย่าโอ้อย่าปรับอย่า
บ่คือ
แม่นบ่
บ่คือบ่เป็นหยังที่มันสิหักคอห่วงหมดก่อน
เนาะหน้าสิบห้า
<laughs> ซั่วสิไปฮอดเนาะแม่น
หน้าสิบห้าไร่นี่เกี่ยวมือนี่โอ้ยเอาบ่ทัน
เขาก็แฮ่งล่มซะล่ะ
บ่แล้ว ปฏิเกี่ยวเอาปฏิญาณ
ตอนนี้ ตอนนี้ไปเกี่ยวซอยเพิ่นเจ็ดแปดไร่ยังอั่นซั่วสิฮอดพุ่น
ย่าน
หักคอห่วงหมดล่ะ
เออ
ย่านเคือกน้ำจังซี่ล่ะครับ
อืม
ก็เลย
นั่นแหล้วบ่แล้วง่ายแล้วติ <laughs>
เอ
แต่ป่านยังกอกบ่แล้วยังอีกล้านหนึ่งจิ
อย่านได้
ปาด
ย่านได้หยุดเลขเล่าก็เลยโอ้ยเรารถเกี่ยวเลยหั่นเนาะ
โอ้หยุดบ่ได้เด้อ เอฟซี
เนี่ย
เอา เอฟ ซี เอ้ยพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิหยุดรถเกี่ยวเด้อผู้ใดโชคมานนำเพิ่นงวดนี้เด้อค่ะค่ารถเกี่ยวเด้อ
<laughs> โอ้มันหนักโพดค่ารถเกี่ยวน่ะค่ากาแฟก็พอละ
เออ
อืม
ซอยกันไปติ
หน้าสิบหน้าสิบห้าไร่ไร่เท่าไหร่บนไร่ละแปดร้อยบ่แม่
อยู่นี่เท่าไหร่บุ
เก้าร้อย
แปด
ฮะ
บ้านเฮา
โอ้เก้าร้อยพุ่นน่ะ
แปด
ป๊าด
โอ้คือแพง
เขาล่มเด้จ้าเขาล่ม
เขาล่มเก้าร้อย
เก้าร้อยห้าสิบ
เอ้ายังมีห้าสิบอีก
ป๊าด ยังมีห้าสิบบาทอีกอยู่
แม่น
เอาพี่น้องซอยปลายก็ได้ดอกสันห้าสิบบาท
ของ ของผมบ่ล่มแล้วของผมพันเปียก
อืม
เออป๊าดหนักอยู่เดะเนาะ
โอ้ไร่ละแปดร้อย
ไร่ละแปดเก้าร้อย
เขาเบิ่งเขาเขาเฮาเขาเขาเป็นไปเกี่ยวง่ายเขาก็บ่เอาเงิน
อยู่บ้านเฮาเท่าใดอยู่บ้านเฮาก็
อืมแปดร้อย
เก้าแปดร้อยบ่ไร่ละแปดร้อย
แปดร้อยนะ
ครับงวดนี้สองสูตรตรงกันในพอเพชร
เอาจัดเน้นๆสองสูตรตรงกันบ่พ่อ
ครับงวดที่แล้วผมยังบอกเลยว่าสองสูตรบ่ตรงกัน
เออสองเลขสองสูตรว่าตรงกันงวดที่แล้วพอสร้างบาอยู่เด้
ครับ
มันเลยบ่เข้าแม่นบ่
ครับ
ได้บ่เข้า
กะ
เลขกัน
เลขวินเด้
วินมันก็เลยมานำกัน
เลเลขวินมันมานำกัน
อืม
อ๋อ
ห้าหกเจ็ดนั่นน่ะ
อืม
สองสูตรมันตรงกันที่โอ้
ครับทุกตัวเลยผมเลยว่า
โอ้จัด
จัดได้
แสดงว่าสองสูตรมันตรงกันก็คือมั่นใจ
อืม
ครับผม
มั่นใจแล้วเลขสองสูตรมันชนกัน
อืม
ชนกันทุกตัวเล่นบ่
ทุกตัวเลยครับแต่มือวาดนั้น
ก็เว้าอยู่พอสร้างว่าอยู่ว่าเลข
ไอ้ สุดใจพระรวยยังมาอยู่มั่นใจบ่ถ้าว่าสองสูตรบ่ตรงกันก็ยังว่ามั่นใจอยู่
ค่ะ
ไปเข้าพัดเข้าอัน
เขาเลขวินเนาะพ่อ
ไป ครับผมก็ไปจัดเจ็ดสองสองเจ็ดหนักอืมบัดมาห้า
เลขวิน
อืม
เจ็ดโอ้ย
บ่เพิ่นล็อกซื่อๆดอกพ่อ
บ่
เออเพิ่นล็อก
อ๋อมาเล่าวมีล็อกอยู่
มันดังหลายเพิ่นล็อก
เล่าวมีล็อกอยู่อ่ะเดี๋ยวนี้
เออ ล็อกแล้วเนาะขาด
เอาล็อกได้
หามัน
เจ็ดอีกเออขาดห้าอีกตัวเดียวนึงสิตองหาสี่ตัว
คือกัน
โอ้ยคือประจับมาใส่เป็นเบิดรถว่ะ
เนาะ
เนาะ
อืม
แม่นอยู่หนูก็ว่าอยู่คือบ่เอาหามาใส่มันหมดโลดดอก
เออ ครับผม
แล้วเขาก็ล็อกเลขคือกัน
ยังเอาเจ็ดมาตัดอยู่หั่นน่ะ
อ่าศูนย์ห้าก็มักเด้เพิ่นไปอยู่ทางหน้าพุ่น
แม่นอยู่พ่อ
อืม
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ
ครับเดี๋ยวพันได้อ่านอยู่
อ่า
เอออ่านมึงพ่อ
<laughs>
<laughs> ก็ให้อ่านนำแหน่ติ
ครับผมเออวิ่งหกกับเจ็ดผมเน้นที่รักเจ็ด ครับผม เพราะว่าตัวไอ้เจ็ดนี่อยากเดินดี บางนี่ก็วิ่งกับลุด จับคู่กับ
รถ
ไม่เข้าเลขวินมาด้วยกัน
เด็กวินมานำกันมันบ่ใครถือหรอกเนาะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าพอสร้างมาจับเลขวินจักงวด
ครับผมบ่เคยจับ
เลขวิน
ไอ้เลขติดก็มีศูนย์หนึ่งสอง จับคู่ก็มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ผมมักส่วนตัวผมมีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสอง สามตัวผมก็มักสามเจ็ดศูนย์ ถ้าว่ามักที่ผมเอาลักร้อยใส่ก็หามาใส่หรอกครับ เพราะว่าไอ้ สูตรลักร้อยผมก็มีสามตัวสูตรหนึ่งต่างหาก มันคนละสูตรนะ
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้สองศูนย์มันตรงกัน
ครับตรงกัน หมดทุกตัวเลยครับ ก็เลย เจาะก็เจาะบ่ได้อยู่เดียวนี่ผม จักสิเจาะตัวใด
อ๋อถ้าอยากได้ตัวจอต้องมาอยู่นำพ่อเนาะใกล้ๆเนาะสิเจาะได้เนาะ
<laughs> ว่า
อืม
ยามมื้อแลงมาเจาะ
เจาะผม
ยามมื้อแลงเนาะ
ได้เลยแม่นบ่แม่เออ
เออ เจาะผมก็เจาะเจ็ดสองแล้ว
คือบ่ไปกินข้าว
อืม
อ่า
นำบักอ้อยเหรอ
ตัวใดมันเดินดีผมเจาะตัวนั้นได้เดียวนี่
อืมค่ะ
ครับเพราะว่าต้องไปเบิ่งไอ้สถิติมันออกนำ
ลงไปมันก็แห้งดอก
อ่าแม่นอยู่พ่อ
ครับผม ครับ
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ
ครับผม
ถ้ามักขจัดถ้าขัดกระพานเนาะภาษาเนาะ
ครับผมเป็นแค่แนวทาง
เออมัน มันก็มีเขาไม่หลุดเนาะ
ครับผม อืม
คันสิมาเข้าทุกงวดทุกงวดมันก็ไว้มีมีกระสอบใส่บ่ เนาะ
<laughs>
แม่นบ่แม่
แม่น
เนาะ
คือของหนูเขามาสี่งวดยังหลุดเนาะสองงวดเหรอ
มันก็หลุดมันก็หลุดได้คือ
ครับผม
เออเขาสี่งวดยังมาหลุดสองงวดอีกคือกัน
กัน
อืม
ครับ มันก็ต้องเป็นจังซั่นอยู่แล้วครับ
เออถ้าเขาเมิดพอดีแล้วเขาจะเอามาอุ้ม
เออ
แม่นอุ้มไปเสี่ยง
อุ้มไปเสี่ยง
นี่มันเข้า
บ่ว่าอาจารย์ใด
เออ อุ้มไปเสี่ยง
ถ้าเดินมาสองสามงวดเนี่ยก็อยากไปแล้ว
เสียงมาอยู่ย่านเขา
เอออยากไป
แม่นอยู่ค่ะอีหลี
ครับผม
แต่ว่าเลขสูตรนี่มันสิ
ครับ
มันมันสิเดินยาวก็เลขฝันเด้
ครับ
เลขฝันนี่บ่เกินสามงวดนี่เปิ้นแล้วเด้
เปิ้น
แม่นบ่แม่
แม่น
เลขฝันนี่ อืม
เพราะ
สิมันยังสิมันสิบ่ได้เป็นปีคือยังเลขสูตรเลขคำนวณ
แม่นอยู่ค่ะ
ครับผม ผมก็บ่ได้ว่าอาจารย์ได้หรอกถ้าคำนวณนี่ต้อง
มีหลุด
ครับผม
ต้องมีหลุดนั่น
แม่นมันต้องมีเขามีหลุดแหล้วเนาะพ่อมันเป็นธรรมดาเพราะว่าเราบ่ได้ไปหมุนเอง
ครับผมอ่า ครับ โอ้ยมันหมุนเองจังสิ
ถ้าไปหมุนเองสิหมุนออกมาแต่ของเจ้าของกันแล้วเนาะ
ต้องต้องผู้หมุนเองก็ยังบ่ได้
จังสิหมุนถูกบ่ถูกแล้วมันเขาเอาแนวอัดไว้อยู่แหมบ่
เออ
เนาะมันบ่เห็น
เห็นตัวเลขไหม
บ่ได้ไปส่องเบิ่งว่าสิหมุนออกมาตัวใดเนาะ
อ่ะ อ่ะพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
หลายๆค่ะพ่อ
อ่าคร
ขอบคุณครับ
ับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
โอ้ลมดี